อืมมีผลกับเซ็ตไหมมีนะครับมีมีแน่นอนนะครับเพราะว่าคนที่เป็นป๋าดันในช่วงที่ผ่านมาคือนักลงทุนต่างชาตินะครับผมเชื่อว่าต่อจากนี้เขาน่าจะเพิ่ม
อืม
position ในตลาดหุ้นบ้านเรามากกว่า
นะก่อนจะไปถึงหุ้นเด่นวันนี้จากหลักทรัพย์กรุงศรีโดยคุณอาทิตย์ จันทร์สว่างนะครับขอนิดนึงนะครับคุณอาทิตย์ เอ่อ
ครับ
Fund Flow Fund Flow จากนักลงทุนต่างชาติซึ่งเริ่มทำให้เราใจคอไม่ค่อยดีแม้ year to date ยังซื้อสุทธิอยู่ประมาณเป็นแสนล้านก็ตามแต่รู้สึกว่าห้าวันทำการล่าสุดนี่ขายนะครับคุณอาทิตย์ประเด็นเนี้ยเป็นประเด็นที่ต้องกังวลไหมแล้วก็เป็นประเด็นที่กดดันการจะปรับเพิ่มขึ้นของ SET Index ด้วยหรือเปล่าครับคุณอาทิตย์ครับ
อืมมีผลกับเซ็ตไหมมีนะครับมีมีแน่นอนนะครับเพราะว่าคนที่เป็นป๋าดันในช่วงที่ผ่านมาคือนักลงทุนต่างชาติที่เราขึ้นมา พันหก พันเจ็ดร้อย ตรงนี้คือฝรั่งล้วนๆนะฮะนักลงทุนบ้านเราเนี่ยขายใส่ตลอดนะครับเพราะฉะนั้นมีผลนะครับแต่ถามว่า
อืม ครับ
เอ๊ะแล้วเขาจะขายต่อเนื่องหรือเปล่าที่เขามีอยู่แสนล้านแล้วฝรั่งเฟดจะลด balance sheet ประเด็นตรงนี้ผมมองผมมองว่าผมไม่ได้กังวล นะครับไม่ได้กังวลว่าฝรั่งจะขายแล้วขายเลยหรือจะขายหนักมือขึ้นผมไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับผมมองว่า position ที่ฝรั่งมีในการลงทุนในบ้านเราเนี่ยมันเหลือน้อยมากครับพี่ยุทธนามันค่อนข้าง bottom แล้วด้วยซ้ำไป นะครับผมเชื่อว่าต่อจากนี้เขาน่าจะเพิ่ม
อืม
position ในตลาดหุ้นบ้านเรามากกว่า
อืม
นะครับเชื่อว่าหยุดแค่สั้นๆเท่านั้นแหละนะครับ
อืม
เดี๋ยวก็จะกลับเข้ามาซื้อใหม่ทำไมถึงมองอย่างนั้นนะครับเราคือ tourism play นะพี่ยุทธนาเราเขาเขามองเราเป็น tourism play นะครับเพราะฉะนั้นถ้าโลกเนี้ย มันกลายเป็นโลกประจำถิ่นไปทั่วโลกเนี่ยนะครับสุดท้ายฝรั่งต้องมองเราเป็น tourism play และจะเลือกมาลงทุนที่บ้านเราเพราะว่าเศรษฐกิจบ้านเราเนี่ยพึ่งพาการท่องเที่ยวเยอะก็คล้ายๆกับมุมมองที่แบงก์ชาติมองครับพี่ยุทธนาผมยังมองว่าการขายรอบนี้เป็นการขายแค่ช่วงสั้นๆนะครับเดี๋ยวกลับมาใหม่
ครับ
นะครับเดี๋ยวกลับมาใหม่ครับ
ครับนะครับ และนี่คือโปรครับสมัครหนึ่งหลักสูตรบวกหนังสือลงทุนหนึ่งเล่มแล้วก็เลือกสมัครได้เลยศูนย์ศูนย์หนึ่งถึงศูนย์ศูนย์แปดนะครับ และนี่คือโปรที่ดีที่สุดในช่วงนี้นะครับสมัครสองบวกหนังสือลงทุนหนึ่งเล่มและสิทธิ์ถูกดึงเข้าสู่ Facebook กลุ่มปิดกลุ่ม Special ซึ่งจะมีเนื้อหาเฉพาะนะครับชมย้อนหลังได้และก็จะค่อยๆทยอยมีคอนเทนต์ใหม่ๆเพิ่มเติมเป็นระยะระยะได้ด้วยนะครับนี่เป็นโปรที่คุ้มสุดๆจริงๆ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับสนใจก็เชิญได้เลยนะครับ